สวัสดีครับคูโบต้า แอล ยี่สิบสี่ครับมีตักหน้าครับ นี่ครับนิ่มๆครับ ครับน้ำนิ่มๆครับ น้ำไม่ดันนะครับอ่าน้ำไม่ดัน ดูไอครับเดี๋ยวไปดูไอครับ ไอไม่มีครับ นี่ครับน้ำไม่ดันไอไม่มีครับ เครื่องเดินนิ่มมาก ครับแจ๋วครับคันนี้ ก็